ในปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวสู่ยุค Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นยุคที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารกันอย่างกว้างขวาง และมีการประยุกต์ใช้สื่ออุปกรณ์ที่สามารถใช้ควบคุมการทำงานในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลาย ปัจจุบันมีผู้ใช้งานสามารถสั่งการโดยผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ เพื่อทำการควบคุมการปิดเปิดประตู หรือควบคุมการรดน้ำต้นไม้ ปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆภายในบ้านได้อย่างแพร่หลาย ด้วยความสามารถของอุปกรณ์ ไอ โอ ที ได้มีการพัฒนาความฉลาด อย่างมากขึ้น และสามารถนำอุปกรณ์ ไอ โอ ที ไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ภายในบ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ให้กับผู้ใช้เจ้าของบ้าน และก็ผู้อยู่อาศัยในบ้าน ทำให้เกิด Smart Home หรือระบบการควบคุมการทำงานในบ้าน ซึ่งโดยทั่วไปเรียกว่าระบบบ้านอัจฉริยะ คือส่วนหนึ่งของระบบการควบคุมอาคารอัตโนมัติ แต่เน้นการทำงานเฉพาะการควบคุมภายในอาคาร เพื่อสร้างความสะดวกสบาย และดูแลความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน โดยระบบการควบคุมการทำงานในบ้านนี้ มีหลากหลายเทคโนโลยีที่ใช้ระบบการควบคุมการทำงานอัตโนมัติ เช่น การควบคุมแสงสว่าง การควบคุมอุณหภูมิให้เกิดการเปิดปิดแอร์ การควบคุมการเปิดปิดหน้าต่าง ระบบรักษาความปลอดภัย ดังนั้นจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร ผู้เป็นอาจารย์ประจำสาขา เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ซึ่งมีประสบการณ์ด้านการประยุกต์ใช้งานด้าน ไอ โอ ที ในการเรียนการสอน การวิจัยและบริการวิชาการให้แก่หน่วยงานในท้องถิ่น องค์กรธุรกิจ ในจังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งได้ทำหลักสูตรระยะสั้นเพื่อรองรับพัฒนาศักยภาพผู้เรียนระดับมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ สามสิบสาม จังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้บูรณาการระหว่างศาสตร์การจัดหลักสูตรนี้ ได้แก่เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีไฟฟ้า นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาครัฐ เช่น หน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่น และเอกชน หลักสูตรระบบ Smart Home บ้านอัจฉริยะในยุคดิจิทัลนี้เป็นหลักสูตรเริ่มต้นสำหรับนักพัฒนาที่ยังไม่มีพื้นฐานแต่มีความสนใจในการเรียน สามารถ upskill หรือ reskill โดยใช้หลักสูตรนี้ได้นำเสนอแนวคิดต่อยอดในการประยุกต์ใช้งาน ไอ โอ ที ในแง่มุมการสร้างความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัย ผู้จัดทำหลักสูตรหวังว่าหลักสูตรนี้จะต่อยอดให้ นักคิดนักประดิษฐ์ได้มีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่ม เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่ยุคอนาคตได้อย่างต่อเนื่องไป ขอขอบคุณมากครับผม